ทดสอบสายเทียบสายชาร์จเทียบนะครับของ Garmin Forerunner 645 นะครับ อันนี้ก็เป็นสายเทียบนะครับ ก็ใช้ชาร์จไฟได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะกินกระแสไฟชาร์จก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับนี่นะก่อนทำการแพ็คจัดส่งเราก็ทางร้านร็อคลีไบค์ก็จะทำการทดสอบนะครับ ตรวจเช็คก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ถามว่าสายชาร์จเทียบ ต่างกับสายชาร์จแท้ยังไงนะครับนี่นะฮะ ของแท้ก็จะเป็นของ Garmin ก็จะมีรูปสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้จะไม่มีนะครับ ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีวงจรป้องกันนะครับ ในสายแท้จะมีวงจรป้องกัน แต่ในสายเทียบนี้จะไม่มีนะครับ จะเป็นการต่อตรงเลยนะครับ ซึ่งราคาก็จะถูกลง แต่ถามว่าคุณภาพอยู่ที่ สายตัวนี้อีกสายทองแดงที่อยู่ข้างในนะครับ อันนี้ของทางร้านร็อคลีไบค์ก็เป็น เกรด A นะครับ ก็คัดเกรดมาจากโรงงานนะครับ มันก็มีหลายเกรดเหมือนสายชาร์จโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อสายชาร์จมอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ รับส่งข้อมูลก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ นี่นะฮะสายชาร์จเทียบนะครับ ก็ไฟก็จะแรงก็จะขึ้น 100% เต็มเร็วก่อนปกตินะครับ แต่ยังกินกระแสไฟชาร์จอยู่นะครับนี่นะฮะ นี่คือสายชาร์จ เทียบจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เชื่อมต่อสายชาร์จใหม่นะครับ นี่นะฮะ ก็ จะขึ้น100เต็มเร็ว กว่าปกติโดยทั่วไปนะครับ เพราะไม่ได้มีวงจร ป้องกันวงจร protect นะครับ แต่ถึงสายแท้มีนะครับ แต่ก็ถ้าชาร์จไฟเกิน 5 โวลต์ก็ ช็อตชำรุดอยู่ดีนะครับ ถามว่าใช้ในการชาร์จได้ไหม ชาร์จได้ ขอให้ใช้อะแดปเตอร์ที่ไม่เกิน 5 โวลต์นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ